ไช้เถ่าก้วย ของกินโบราณของชาวไทยเชื้อสายจีน เดี๋ยวนี้หาซื้อกินเจ้าที่อร่อยอร่อยยากแล้ว คลิปเนี้ยน้าตึ๋งจะมาแนะนำให้ทำไช้เถ่าก้วย เอาไว้ทานกันเองที่บ้าน สูตรและวิธีทำละเอียดทุกขั้นตอน เครื่องแน่น แป้งนุ่ม หอมเข้มข้น อร่อยถึงรสแน่นอน
ไช้เถ่าก้วยนะครับ วัตถุดิบก็มีดังนี้นะครับ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน ถั่วลิสง เห็ดหอม หัวไชเท้า ขั้นตอนการทำเนี่ยอาจจะเยอะสักนิดนึง ยังไงก็ทำตามน้าตึ๋งไปทีละ step นะครับ จะได้ไม่งงนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ควรจะนำถั่วลิสงไปต้มก่อนเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะนิ่มไม่ทันนะฮะ ใส่น้ำเลยครับ ถั่วที่เราต้มไว้ประมาณ 10 นาทีเนี่ยเริ่มจะนิ่มขึ้นมานิดนึง เราก็ดับไฟปิดฝาหม้อไว้ เราก็จะรินน้ำออกนะฮะ แล้วก็ล้างน้ำสัก 2-3 รอบนะครับ นำไปต้มต่ออีก 10 นาทีครับ ต้มเหมือนเดิมเลยครับ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มนะครับ ขั้นตอนพวกนี้จะใช้เวลานานนะฮะ เราทำก่อนเลยครับ อันดับแรกครับ เตรียมรากผักชีนะฮะ กระเทียม ตำรวมกับพริกไทยเลยนะครับ พริกไทยเม็ดนะฮะ ส่วนนี้เนี่ยเราจะไว้หมักกับหมูนะครับ หมู3ชั้น 150 กรัมนะฮะ เดี๋ยวหมักรวมกันเลยครับ ก่อนอื่นเราหั่นหมู3ชั้นกันก่อนครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็พอนะครับ พอเราหั่นหมูเสร็จก็หมักต่อเลยนะครับ ด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะฮะ ปรุงรสกันด้วยซอสน้ำมันหอยนะครับ เล็กน้อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยพอครับ ซีอิ๊วดำหวานแต่งสีครับ ผงปรุงรสนิดหน่อย คลุกเคล้าครับ ระหว่างรอหมักหมูไว้ให้ได้ที่เนี่ย ก็ทำการปอกหัวไชเท้าเลยครับ หัวไชเท้านี่ใช้ประมาณ 1 กิโลกรัมนะฮะ ครับ ปอกไชเท้าเสร็จก็ทำการใส่ไชเท้าเป็นเส้นนะฮะ โอเคครับ ใช้เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เคล้าเกลือไว้เบาๆครับคลุกๆเคล้าๆไปนะฮะ เคล้าเกลือเสร็จก็พักไว้ก่อนครับ ครับชั่งกุ้งแห้งเลยครับประมาณ 35 กรัมนะฮะนำกุ้งแห้งไปล้างน้ำก่อนนะครับแล้วทอดให้กรอบครับ นำกุ้งแห้งไปทอดครับ เรียบร้อยครับกุ้งแห้งทอด ตอนนี้เราก็จะเตรียมหั่นเห็ดหอมหั่นเป็นบางๆนะครับ ผัดหมูกันต่อเลยครับ พอหมูสุกดีแล้วก็เอาขึ้นแล้วผัดเห็ดต่อเลยครับ สำหรับเห็ดเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเล็กน้อยนะครับซีอิ๊วขาวนิดหน่อยพอให้ออกรสนะครับ ปรุงรสหวานนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้มาทำในส่วนของแป้งกันนะครับจะใช้แป้งข้าวเจ้า300 กรัมโดยประมาณครับ แล้วก็จะมีแป้งมันอีก60 กรัมครับ โดยประมาณครับ พริกไทยป่นตรามือนะฮะหอมเผ็ดประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่มากนะฮะ เกลือป่นสักครึ่งช้อนชาก็พอครับ น้ำตาลทรายนะ1ช้อนกินข้าวบูนๆหรือประมาณ15 กรัมนะฮะ ตั้งกระทะเตรียมเลยนะครับ ยังไม่ต้องจุดไฟนะฮะเอาแป้งและส่วนผสมที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นะฮะใส่กระทะลงไปก่อนนะฮะคนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นก็น้ำสะอาด600 กรัมครับ คนแป้งกับน้ำให้ละลายเข้ากันดีนะฮะ เมื่อคนแป้งกับน้ำจนละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ติดเตาเลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะฮะเพราะว่าไฟแรงมันจะไหม้ติดก้นกระทะนะครับแล้วก็คนอย่าหยุดครับ คนไปอย่าหยุดนะฮะ เมื่อกวนไปสักพักหนึ่งเนี่ย แป้งก็จะเริ่มข้นขึ้นมาเรื่อยนะครับเริ่มสุกนะฮะ ก็ลดไฟลงได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็พอได้แล้วนะครับดับไฟได้เลยนะครับ ไชเท้าที่เราเคี่ยวเกลือไว้นะฮะก็ทำการบีบเบาๆนะครับ ไม่ต้องบีบแรงนะครับให้น้ำไชเท้าก็ออกมานิดนึงนะฮะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ บีบพอเบาๆหมาดๆนะครับ ทีนี้เราก็จะนำแป้งที่กวนไว้เมื่อสักครู่นะครับเห็นไหมครับแป้งก็มีลักษณะข้นนะฮะ นำมาผสมกับไชเท้าขูดอัตราส่วนก็ประมาณ500 กรัมนะฮะ ตามด้วยถั่วลิสงต้มนะฮะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายครับ เดี๋ยวเทใส่ถาดกันครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะฮะ ขนมก็จะได้ไม่ติดถาดนะครับ แล้วก็โรยด้วยเห็ดหอมเป็นอันดับแรกครับ ตามด้วยหมู3ชั้น กดให้เขาจมสักนิดหนึ่งฮะ ครับท็อปปิ้งด้วยถั่วลิสงอีกเล็กน้อยนะครับ ปิดท้ายด้วยกุ้งแห้งทอดครับ เอาละครับตอนนี้ก็ยกขึ้นนึ่งได้เลยครับ ระหว่างที่เรานึ่งไช้เถ่าก้วยไปนะฮะมีเวลาก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับ จะใช้ซีอิ๊วดำฉลากส้มนะครับ60 กรัมครับ น้ำส้มสายชูกลั่น90 กรัมนะครับน้ำเปล่า60 กรัม น้ำตาลทราย90 กรัมครับ พริกแดงสับ1ช้อนครับ แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อย พอปลาแล่มปลาแล่มนะฮะ ต้มด้วยไฟอ่อนๆเลยครับ ต้มแค่พอร้อนๆนะครับไม่ต้องถึงกับเดือดนะครับ แค่พอควันขึ้นฉุยๆก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ พอทิ้งไว้เย็นสักหน่อยนะครับเราก็จะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ปิดท้ายด้วยใบขึ้นช่ายซอยหอมๆครับ ไช้เถ่าก้วยเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เป็นไงครับ ส่วนผสมและขั้นตอนการทำอาจจะเยอะสักหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยความอร่อยมันคุ้มค่าจริงๆเลยนะครับจะทานโดยราดน้ำจิ้มธรรมดาหรือว่าเอาไปผัดกับถั่วงอกก็อร่อยไปอีกแบบนะฮะไช้เถ่าก้วยสูตรเนี้ยใครได้ชิมก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถึงรสจริงๆ